สวัสดีจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนยางรถฤดูหนาวแล้วจ้าหิมะมากกันแล้วจ้าเห็นบ่จ้าด้านหลังขาวๆมาจ้าพี่น้องไปเปลี่ยนยางรถนำกันเลยจ้า จ้าขั้นตอนแรกเขาต้องถอดฝา ปิดแอร์หัวน็อตนี่ออกก่อนจ้า ฝาจุกหัวน็อตนี่ก็จะมีไว้ กันฝุ่นกันหยังเข้าไปจับหัวน็อตเท่านั้นจ้ะ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะแล้วก็กันน็อตเกิดสนิมน้ำนะจ้ะ เราต้อง คลายน็อตออก รวมๆจากน้อยก่อนนะจ๊ะก่อนที่เราสิยกแม่แรงขึ้น บ่บ่ต้องเอา คลายน็อตออกรวม คักได้จ้ะเอาพ่อแบบ น็อตบ่ล็อกแน่นกับพ่อจ้ะ เดี๋ยวเวลาเราเอาแม่แรงขึ้นเดี๋ยวล้อรถจะหลุดออกนะจ๊ะ จ้ะหลังจากเรา คลายน็อตออกหน่อยนึงแล้วเราก็จะมายกแม่แรงขึ้นนะจ๊ะ ให้ล้อรถเขา ลอยขึ้นมา บ่บ่ติดกับพื้นนะจ๊ะ เพื่อที่เราสิได้ถอดล้อออกง่ายๆอ่ะจ้ะ
Ser bra ut eller? Eller håller han på att glida därifrån?
Så inte. Ja. Men inte, inte riktigt.
Nej.
Måste ta, gå in med.
Ja, jag tror det.
Precis. Ja, lite in. Mm. Ja. Lite. Ja, nej, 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 ta.
Ja, men lugn. Titta nu ska du få se.
Okej.
Glider han hitåt nu va?
Ja.
Eller?
Okej, ja, ja, ja.
Gör han det?
Ja. เราต้องวางฐานแม่แรงให้พอดีกับไอ้ เหล็ก ใต้ท้องรถนะจ๊ะช่วงที่เราเอา แม่แรงดันขึ้นนะจ๊ะ รถจะไม่ได้ สึกหรอ จ้ะ จะยกขึ้นจากพื้นประมาณนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง สังเกตล้อรถของวอลโวเขาจะมีน็อตทั้งหมดห้าตัวจ้ะเราจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเออ ตัว extra ที่ที่เขาจะต้องใส่น็อตตัวนี้มา คลายล็อกออกนะจ้ะถ้าบ่มีตัวนี้ก็คือปลดบ่ได้นะจ้ะพี่น้อง เขาจะสั่นกว่า สังเกตว่าจ้ะตัวอื่นจะจะหัวยาวๆแต่ตัวนี้จะเป็นหัวสั้นๆนะจ๊ะ
Eller? Nu kan man jobba med de här lugn och ro.
Ja.
Istället för fem samtidigt. Oh.
อ๋อ
Ja.
อ๋อ จ้ะ อันที่ คอยเฮ็ดนะ พ่อบ้านบอกว่าเป็นวิธีที่บ่ถูกจ้ะเพิ่นบอกว่านี่ต้องเอาเข้าที่ละโตแล้วก็คันให้แน่นก่อนเพื่อที่สิบ่ได้มา อัน ยกล้อรถตลอดนะแม่จ้ะ สวีเดนนี่จะเปลี่ยนล้อรถ ปีละสองครั้งจ้ะ หน้าร้อนกับหน้าหนาวจ้ะ
Vet du varför man har det där?
เนี่ย
För att om du inte har den här nyckeln
อ๋อ
och så kommer du ska ta...
Kan inte. อ๋อ
Nej, för att då, då, då händer det ingenting.
อ๋อย่อย่อพี่สิ
Det är därför.
อืม
Annars kommer någon att ta hjulen.
อ๋อ จ้าตัวนี้ น็อตที่ตัวที่สั้นก็มูนะจ้าพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาบ่มี ไอ้ ฝาน็อตที่ไอ้พอดีกับเขานะ อันก็คือกันขโมยกันอีหยังที่จะมา ลักล้อรถนะแม่จ้าพี่น้องเขาจะเฮ็ดประมาณนี้ จ้ะหลังจากเฮาขันน็อตได้แน่นแล้วเฮาก็เอาปล่อยแม่แรงลงจ้ะให้ล้อรถติดพื้นแล้วเฮาก็มาขันอีกรอบนึงให้ น็อตแน่นขึ้นนะจ้ะ ยับ
Så.
อันนี้จะเป็นยางรถฤดูหนาวจ้าพี่น้อง เขาจะมีหมุดแบบนี้จ้ายางรถฤดูหนาว หมุดไปเพื่อหยังมีหมุดไว้เพื่อยึดเกาะน้ำแข็งเกาะหิมะกันลื่นจ้า แล้วก็ร่องเขาก็จะลึกกว่ายางรถฤดูร้อนจ้า เดี๋ยวตามมาเบิ่งยาง ยางรถฤดูร้อนกันจ้าจะเป็นยางรถธรรมดาจ้า นี่จะเป็นยางรถนาฮ้อนจ้าจะเป็นยางรถธรรมดาคือจังเขาใส่ทั่วไปอยู่เมืองไทยนะจ้า จะบ่มีหมุดบ่มีหยังจ้า แต่ความลึกของของร่อง ความ ความลึกของร่องตรงนี้นะจ้าจะต้องได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลนะจ้า จ้าหลังจากเขาเปลี่ยนยางรถแล้วเขาสิมาเช็คลมจ้า นี่จะเป็นปั๊มลม ที่ปั๊มน้ำมันมีไว้ให้จ้า เขามาเช็คเอง ฟรีจ้าอันนี้บ่ได้เสีย บ่ได้เสียเงินจ้า
Vad är det där? Jävla kulor. Ska se hur mycket det är först.
อันแช่ตะกูติด
Shit. Ja, kanske det.
เฮอมงอ่ะ
En komma nio.
เอ็นคอมานี่เย
Det var lite.
โอ้ย
två komma fyra vill jag nog ha i alla fall.
นี่ เขาจะ ต้องการลมอยู่ที่ สองจุดสี่ จ้ะ สวัสดีจ้า